มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน YG แถลงด่วนสัญญา BLACKPINK ได้ข้อสรุปแล้วอยู่หรือไป YG Entertainment ประกาศว่าสมาชิกทุกคนของ BLACKPINK ได้ต่อสัญญากิจกรรมกลุ่มแล้วนะคะ หลังสิ้นสุดการหารือร่วมกัน วันที่ หก ธันวาคม YG Entertainment ประกาศอย่างเป็นทางการว่า หลังจากการหารืออย่างรอบคอบกับ BLACKPINK จีซู โรเซ่ ลิซ่า เจนนี่ เราได้ลงนามในสัญญาพิเศษสำหรับกิจกรรมของกลุ่ม โดยอ้างอิงจากความไว้วางใจอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น BLACKPINK จึงวางแผนที่จะตอบแทนความรักของแฟนๆทั่วโลก ด้วยกิจกรรมที่สมกับสถานะระดับโลกของพวกเขาเช่น การเปิดตัวอัลบั้มใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จาก YG รวมถึงการทัวร์รอบโลกครั้งใหญ่ อย่างฮยอนซอก โปรดิวเซอร์ทั่วไปของ YG กล่าวว่าเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้สานต่อความสัมพันธ์ของเรากับ BLACKPINK BLACKPINK จะพยายามอย่างเต็มที่ที่ต่อไปเพื่อเปล่งประกายยิ่งขึ้นไป ในตลาดเพลงระดับโลกในฐานะศิลปินที่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นตัวแทนของบริษัทเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเป็นตัวแทนของ K-pop ด้วย และเราจะส่งเสริมสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ YG แถลงด่วนสัญญาของวง BLACKPINK ได้ข้อสรุปแล้วค่ะ อยู่หรือไป สรุปแล้วต่อสัญญานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ